วันนี้ยายจะพามาผัดซีอิ๊วไก่เส้นหมี่นะคะ มี อันนี้คือพริกกับกระเทียม เส้นหมี่ คะน้า วันนี้ยายจะผัดซีอิ๊วแบบเผ็ดๆ เลยมีพริกขี้หนูตำด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็อกไก่นะคะ เครื่องปรุงก็ตามนั้นเลย น้ำปลา ซอส น้ำตาล ผงชูรสนะเพื่อนๆ มาดูยายทำกันดีกว่า หิวแล้วช่วงนี้ เทน้ำมันลงไป เปิดแก๊ส เริ่มเปิดถังอีก อ่ะ เปิดแก๊ส แล้วก็เทพริกลงไป อันนี้คือพริกกับกระเทียมรวมกันนะเพื่อนๆ ลมแรงมาก พัดแก๊สไปหมด ยายก็จะเอากระดาษบัง บังลม ลมแรงมากๆ ที่ยายอยู่นี่ก็ถ้าลมมาหลังบ้านก็เข้าหลังบ้านทะลุหน้าบ้าน ถ้าลมมาหน้าบ้านก็ทะลุหลังบ้าน ใส่อกไก่ เตรียมน้ำเปล่าไว้เลย ทำเหมือนผัดกะเพรานะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ได้ใส่กะเพรา ใส่คะน้าแทน ผัดคะน้าถ้ามันจืด <coughs> มากไม่อร่อย <coughs> ทำให้ไก่สุกก่อนนะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลา ใส่ซีอิ๊ว ใส่น้ำตาล อยากให้เพื่อนๆ ได้กลิ่นจังเลย หอมหอม เอา ใส่ลงไป ไหม้แล้ว พริกไหม้แล้ว อร่อยเวอร์วัง เอาน้ำใส่ลงไป อร่อยเวอร์วัง ใส่เกลือ ใส่เกลือไปนิดนึง อร่อยเวอร์วัง แล้วยายก็จะใส่เส้นลงไปนะ เส้นลงไป เดี๋ยวเส้นจะดูดน้ำแห้งหมดนะเพื่อนๆ ยายจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนึง เดี๋ยวจะบอกว่าผัดซีอิ๊วทำไมไม่เห็นมีซีอิ๊วเลย ใส่ลงไปจนเป็นผัดซีอิ๊วแล้วนะ มันจะเผ็ดเพื่อนๆ เราจะได้ไม่ต้องเติม ผัดแบบนี้มันจะเผ็ดนะ ใส่พริกใส่กระเทียมลงไป เอาให้เส้นนุ่มก่อน เส้นนุ่ม ยายก็จะใส่คะน้าไปเลย ลองทำกินกันนะเพื่อนๆ อร่อยเวอร์วัง เพราะยายเคยทำมาแล้วรอบนึง อร่อยที่สุด เดี๋ยวน้ำก็จะแห้งนะเพื่อนๆ แต่ผัดอันนี้ยายจะไม่ใส่ไข่นะ อยากทำแบบไหนก็ทำ อยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะเพื่อนๆ แห้งแล้ว น้ำก็แห้งแล้วนะคะ เมนูแปลกๆ คนรวยก็ไม่ทำกินกัน <laughs> แต่ยายอะทำกินเพราะยายไม่รวย มีอะไรก็พลิกแพลงดัดแปลงเอาไป กินได้ก็พอแล้วเพื่อนๆ แต่ว่ายายทำอะกินได้อร่อยด้วยนะ ไม่ใช่กินได้เฉยๆ กินได้อร่อยด้วยทุกคน น่ากินไหมคะ ตั้งชื่อเมนูนี้ให้ยายหน่อย ยายไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเหมือนกันเพื่อนๆ แต่มันอร่อยเวอร์วังนะ ผัดคะน้าใส่เส้นหมี่ หรือว่าผัดกะเพราใส่คะน้า เอาไงดีเพื่อนๆ อย่าบอกนะว่าเอาไงก็เรื่องของยาย <laughs> ท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปให้ยายนะ แล้วก็ขอบคุณคุณต้อม 53 Channel นะ ที่ส่งมาลัยมาให้ยายนะ ยายขอบคุณมากๆ นะคะ